สระว่ายน้ำ พวกคุณเคยเห็นสระว่ายน้ำกันไหมสระว่ายน้ำเป็นสถานที่ที่คนจะมาว่ายน้ำ และผมชอบว่ายน้ำ ขนาดเดิฟที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานเองก็ยังชอบสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำให้ประสบการณ์ดีๆกับผมเสมอ ทั้งอาหารอร่อย วิวสวย และยังได้ออกกำลังกาย แถมยังช่วยให้หลับง่าย เพราะเหนื่อยล้าแต่สนุก นั่นเหาใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมน้ำตรงนี้มันเหลืองๆ สงสัยจะเป็นคลอรีนในสระ สวัสดี ผม Hererm และตอนนี้ก็ถึงหน้าร้อนกันแล้วในคิวทอส แม้ตอนนี้ชีวิตจริงจะหนาวกันอยู่ในบางพื้นที่ และพอพูดถึงหน้าร้อนก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก นอนเฉยๆ เหมือนกับทุกฤดูนั่นแหละ แต่ถ้าพูดถึงสระว่ายน้ำก็คงไม่พ้นสวนน้ำที่ที่มีเครื่องเล่นมากมาย เช่นสไลเดอร์ที่พร้อมจะสไลด์ก้นของคุณจนติดไฟ และโยนคุณออกไปเหมือนที่พ่อคุณเคยทำบวกกับตำรวจเป็นอาชีพที่เราทุกคนรัก เราผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่จะคอยดูแลประชาชน รับใช้ประชาชนเสมอ และถ้าเอาตำรวจมาบวกกับสระว่ายน้ำเราจะได้เป็นอะไร เราก็จะได้อีเวนต์ใหม่ของ Blue Archive แน่นอนว่ามันจบไปแล้วขณะที่พวกคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ แต่อย่างน้อยอายาเนะจังของผมยังน่ารักเสมอ อีเวนต์ใหม่ของ Blue Archive เป็นอีเวนต์ที่จะมีตัวละครดำเนินเรื่องราวเป็นเหล่าตำรวจของโรงเรียนวาคิลี่ที่เต็มไปด้วยบุคลากรคุณภาพ ตั้งแต่คันนะตำรวจคนเดียวที่คุณไว้ใจได้ เธอเป็นหัวหน้ากรมความมั่นคงสาธารณะ และเป็นตำรวจที่ทำหน้าที่อย่างจริงจัง ที่จะไม่ทำให้คุณคันแต่อย่างไร คิริโนะตำรวจสุดน่ารักที่เหมือนปลาทูน่าหลุดบอมาจากเกมอื่น ที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่สุดตัว ถึงแม้หน้าที่จะไม่ดูตั้งใจให้เธอทำงานนี้สักเท่าไหร่ และคุณเคยไหมกับการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายแล้วเจ้าหน้าที่ทำงานล่าช้าไม่สามารถตอบสนองต่อเรื่องที่แจ้งผลักภาระ ถ้าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะคุณกำลังจะเจอมันอีกครั้ง ด้วยน้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊กทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ Hererm เติมสารพิเศษอีกอย่างหนึ่งลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ จึงได้เกิดเป็น
ドーナツ食べる？
ฟูบุกิ ก้อนความขี้เกียจที่มีชีวิต และได้ยิ่งกว่านั้น เธอเป็นตำรวจ เรื่องราวมีอยู่ว่า คิริโนะ ฟูบุกิได้นำข่าวมาแจ้งให้กับคันนะ ว่าพวกเธอจะโดนส่งไปเป็น lifeguard ให้กับสวนน้ำเปิดใหม่ และมันเกี่ยวอะไรกับตำรวจแค่น้อยใหญ่คุณอาจจะสงสัย ผมตอบได้แค่อย่างเดียวว่า เพราะมันจำเป็นตอนเนื้อเรื่อง แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะคันนะที่ถึงแม้จะอยู่คนละแผนก ก็มีชื่อในบุคลากรรักษากฎหมายที่ต้องไปเป็น lifeguard ด้วย และแค่เห็นใน พี วี ก็น่าจะรู้แล้วว่าเรื่องมันจะชิบหายขนาดไหน แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ผมที่ผ่านความวุ่นวายในคิวทอสมามากกว่า สามร้อยหกสิบห้า ครั้งต่อปี จนเหมือนเป็นเรื่องปกติประจำวัน จึงเอาเวลาไปตื่นเต้นกับการที่จะได้เปิดด่านฟาร์มเหมือนกับทุกครั้ง แต่คราวนี้มันจะไม่เหมือนเดิม เพราะคราวนี้ผมต้องสู้กับวารนุช วารนุชเหล็ก ที่พ่นไฟได้ แต่ช้าก่อน เมื่อผมพูดไปแล้วว่าเรื่องราวใน Blue Archive Event นั้น มันอาจจะมีหลายอย่างเหมือนเดิม ผมจึงทำบิงโกขึ้นมา เพื่อที่เราจะมาดูกันว่า ผมเดาอะไรถูกบ้าง ถ้าคุณยังไม่พร้อม นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องสนใจ งั้นเราไปกันต่อ ที่สวนน้ำเหล่าตำรวจที่น่ารักของเราได้กลายเป็นตำรวจตรวจน้ำที่จะคอยตรวจทุกคน โดยในที่สุดเราก็ได้เจอกับคันนะในชุดว่ายน้ำโอ้พระเจ้าผมไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณให้กำเนิดคุณมาได้อย่างไรแต่ผมขอขอบคุณแต่เรื่องที่ว่าทำไมคณะถึงถูกส่งมากับเราสำนักรักษาความปลอดภัยด้วยทั้งๆที่อยู่กรมความมั่นคงมันก็อาจจะเป็นเพราะผมขาดความมั่นคงผมหมายถึงรองหัวหน้ากรมโคโนกะรุ่นน้องของคันนะสาวแก้วนิดๆดูจะเป็น best girl หน่อยๆที่ดูเหมาะสมกับเว็บไซต์กฎข้อที่สามสิบสี่ได้ยื่นส่งคันนะไปร่วมทีมในระหว่างที่คันนะไม่อยู่เพราะเธอหวังดีอยากให้คันนะไปพักผ่อนและแตะหญ้าซึ่งแน่นอนว่าดูทรงแล้วคืนนี้ไม่น่าได้พักและเราก็ได้รออัปเดตว่าคันนะจริงๆแล้วอยากเข้าสำนักรักษาความปลอดภัยแต่พอเธอหน้าดุแบบนี้ชาวเมืองคงไม่ปลื้มนั่นแหละครับก็คือโดนมัดมือส่งมาเป็น lifeguard ผ่านการ power abuse เอาใจนายและสวัสดีผมคุณครูที่แสนน่ารักของทุกคนและถ้าถามว่าทำไมครูถึงอยู่ที่นี่อาจจะเพราะตกต่ำจนต้องมาสระว่ายน้ำเพื่อดูเด็กสาวมัธยมในชุดว่ายน้ำแต่ไม่ต้องห่วงเราเท่าเทียมทางเพศครูเองก็อยู่ในชุดว่ายน้ำที่มีการโชว์กล้ามสุดเกเรที่เด็กๆจะต้องชื่นชอบโดยเฉพาะเด็กผู้ชายและสาวๆผู้เป็นมิตรที่จริงคือมีคนแจ้งให้ผมมาช่วยพวกเธออีกแรงซึ่งดีเราจะได้หนีงานมาดูเด็กผมหมายถึงช่วยดูแลเด็กนักเรียนที่น่ารักของเราและคุณครูคนน่ารักก็มีหน้าที่ชมเด็กนักเรียนที่น่ารัก แม้ปากหวานเชียวครูขอลองชิมหน่อยแถมตอนนี้ผมก็ได้คิริโนะมาเธออาจจะ underrate แต่เธอน่ารักและสาระสำคัญคือเสื้อขาวที่คุณกำลังมองอยู่ หากคุณอยากรู้ว่าใครคืออัจฉริยะผู้สร้างสระว่ายน้ำในสถานที่ที่มีแต่เด็กสาวและมีผมเป็นชายทั้งแท่งคนเดียวที่เป็นมนุษย์แล้วก็ผมขอแนะนำเจ้าของสวนน้ำที่หน้าตาไม่น่าสงสัยแต่อย่างไรขนาดเป็นหุ่นยนต์ยังจะอ้วนอีกกินอะไรเข้าไปกันถึงตัวใหญ่แบบนี้ใช่แม่หรือเปล่าและเหล่าตำรวจน้ำก็ได้ถูกส่งมาเป็นการ์ดที่สไลเดอร์ใหญ่ที่มีภาษาเหมือนจะอยู่จักรวาลสาวน้อยเวทมนต์สุดน่ารักของอุโรบุจิเกนแต่พอเห็นสไลเดอร์แบบนี้ก็ทำผมนึกถึงฝันร้ายวัยเด็กที่มีคนเอามีดแทงขึ้นมาบนสไลเดอร์แต่ถึงแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องง่ายแต่การขึ้นมาบนนี้ก็เอาจนคิริโนะขาหมดแรงไม่เป็นไรเดี๋ยวมากับผมได้เดี๋ยวผมดูแลต่อเองและแล้วก็ได้เวลาดูแลลูกค้ารายแรกที่ผมละสงสัยจริงๆว่าสาวๆในคิโวทอสเขากินข้าวด้วยอะไรทำไมหุ่นถึงเป็นแบบนี้แต่การที่เธอใส่ชุดแบบนี้มันก็จำเป็นต่อเนื้อเรื่องดังนั้นส่งเธอลงท่อไปเลย แต่ผมต้องบอกคุณตรงนี้ไว้เลยว่าถึงแม้เกมกาชามักจะเอาแคลเซียมมาล่อซื้อเหล่าคนให้กลายกลับเป็นลิงสนแต่เรื่องลามกแต่มันทำอะไรผมไม่ได้ โอ้พระสงฆ์ราบุนั่นเธอเหรอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้เธอเกิดมาขอผมลงไปพร้อมคุณจะได้หรือไม่ได้เวลาสลับเป็นคณะดูแลลูกค้าลูกค้างอแงแต่คณะก็ดูแลลูกค้าอย่างดีด้วยการ ซี คิว ซี และนั่นมันควรจะเป็นที่ของผมแรงกว่านี้ทีมาดามด้วยเหตุการณ์ เอส เอ็ม ที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนโดนย้ายมาที่บ่อเด็กนั่นเป็นเรื่องดีของหลายๆคนที่ชอบบ่อเด็กถ้าชอบก็อย่าลืมทิ้งที่อยู่และเบอร์โทรกันไว้ผมจะส่งคนไปมอบรางวัลให้แต่ผมเองก็เหมาะกับสระเด็กเพราะถึงแม้ร่างกายผมจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองไม่ได้พัฒนาขึ้นจากตอนที่ผมเป็นเด็กและเนื่องจากเป็นเด็กที่ปกติแล้วเราต้องมีคำต่อท้ายให้เด็กนั่นคือนรกเด็กนรกทำการบูลลี่คิริโนะจนเปียกแต่ไม่ต้องห่วงฟูบุกิก็เล่นเด็กเป็นเหมือนกันแต่ทันใดนั้นมีเด็กจมน้ำเป็นหน้าที่ของคันนะที่จะต้องลงไปช่วยและช่วยได้สำเร็จเด็กบอกเห็นไอ้เข้ในบ่อแต่สระว่ายน้ำที่ไหนจะมีไอ้เข้แต่เด็กกลัวคันนะมากกว่าไอ้เข้กระโดดลงน้ำไปอีกรอบเราตำรวจตรวจน้ำที่ทำเด็กร้องไห้โดนย้ายไปคุมสระคลื่นที่พร้อมจะซัดหน้าพวกคุณ และด้วยการที่โดนเด็กกลัวทำให้คันนะ self-esteem ติดลบไปหลบอยู่จุดลึกสุดของสระแต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังทำหน้าที่คันนะที่โดนคลื่นซัดก็ได้เห็น ชาละวัน ตอนนี้พวกเราเหล่าคนเล่นก็จะได้ confirm กันสักทีว่าแท้จริงแล้วคีวอทอสนั้นตั้งอยู่ที่ฟลอริดา เรื่องจระเข้ช่างมันก่อน มันไม่จำเป็นต่อเนื้อเรื่อง คันนะให้ทุกคนประกาศอพยพ เกิดเหตุวุ่นวาย แต่มีคนชอบใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเธอนั่นเองปัญหาของอีเวนต์นี้ แต่ชุดของพวกเธอก็สร้างปัญหาให้กับผมอยู่เหมือนกัน แต่ให้อภัยเพราะมันจำเป็นต่อเนื้อเรื่อง บิงโกไปอีกหนึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าสัวที่นั่งรถไฟฟ้าต้องใช้ถึงสามเบาะเดินทางมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น จะไปมีจระเข้อยู่ในสระว่ายน้ำได้ยังไง ใช่ครับ ใครล่ะจะเชื่อ แต่ไม่ต้องห่วง คุณมีผม ครูที่น่าเชื่อถือกว่ารัฐบาล ได้ออกมาเจรจาหลังจากนั่งเหมาชุดว่ายน้ำมาทั้งเรื่อง ซึ่งเจ้าสัวที่ใจกว้างพอๆกับขนาดตัวก็ใจดี ช่วยกันค้นหาจระเข้ แต่ถ้าหาไม่เจอพวกเธอต้องไปขายไอ้หมึกที่ซูเปอร์เอิร์ธเก็บมาทำอาหารที่กลางแจ้ง นั่นไงครับ เราโดนเข้าใจผิดแล้ว บิงโกอยู่ไม่ไกล สถานที่ร้อนๆแบบนี้มันเต็มไปด้วยกลิ่นอับจากเหงื่อ และผมก็ยินดีจะสูดให้เต็มปอด ผมได้ทำการพูดปลอบใจเหล่านักเรียนที่น่ารักของผม ทั้งคันนะ คิริโนะ ฟุบุกิ และลาบุ ลาบุ
What?
ตัวต้นเหตุอยู่นี่รบกวนคุณตำรวจจัดการด้วยครับ ถึงอโรมาของเธอจะดี นั่นไม่ได้หมายความว่าทำผิดแล้วจะหนีได้ แต่ยังไม่ทันได้จับ จากกลจาก Power Ranger ก็ได้โผล่ออกมาอาละวาด และมันไม่ใช่จระเข้แต่เป็นพญาแข่ ดังนั้นได้เวลาเราแข่น้อยจะเข้าระงับเหตุ ดูสิครับคันนะไม่ได้มาคนเดียว แต่เธอพกมาทั้งโรงงานขนมเค้กกระสุนแทบจะทำอะไรวรนุชไม่ได้ มันช่างเลวร้าย แล้วถามจริง ไม่ทราบว่าจระเข้บ้านใครพ่นไฟได้ หรืออาจจะเพราะจระเข้นั้นไม่มีบิดา จระเข้ไม่สามารถถูกจัดการได้โดยง่าย เพราะมันคือ Metal Weapon Speed Crocodile หรืออีกชื่อ
A weapon to surpass Metal Gear.
Metal Gear แบบนี้ผมก็นับ จระเข้สามารถทนกระสุนได้ แต่เนื่องจากผมมีความเชี่ยวชาญด้านจระเข้ ผมขอลองแนะนำให้ใช้ถังแก๊สในท่อระบายน้ำนิวยอร์ก และถึงมันจะทนกระสุนได้ แต่มันคงทนกระสุนที่ใหญ่กว่านั้นไม่ได้ เราจึงใช้ระเบิด และใช่ มันได้ผล เอาไปอีกหนึ่ง ใกล้จะบิงโกแล้ว พยายามเข้า Blue Archive แล้วเจ้าสัวก็โผล่มาเจอจระเข้ เป็นการล้างการเข้าใจผิด เพราะในสระว่ายน้ำจะมีจระเข้ได้ยังไง จริงพลี ตอนนี้ทีมงานได้พาไก่ทองและตำรวจตรวจน้ำเข้าทำการต่อสู้กับชาละวัน และถึงแม้สระว่ายน้ำบิดาคุณอาจจะไม่มีจระเข้แต่ดันมีเต่าแถมถุงพลาสติก แต่จระเข้หนีไปได้อีก เจ้าสัวยอมรับผิดและให้ความร่วมมืออย่างดี สรุปที่เขาตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่เพราะเขากินแม่ แต่เลือกจะกินอีโก้ตัวเองเป็นอาหาร คงจะดีถ้านี่เป็นโลกจริง ผู้คนอพยพไปอยู่ด้านในอาคารจนแออัด สิ่งที่ผมทำได้มีแค่สูดหายใจเข้าลึกๆจากความแออัดของเหล่าหญิงสาว และที่นี่เหล่าตัวการก็ได้โผล่มาจับมาเลยคุณตำรวจ แต่เหมือนว่าลาบุจะไม่ได้ทำความผิดรอบนี้ แต่ถ้าไม่ผิดจะหนีไปทำไม อ้าวต้องลบออกอีกเวนแล้วถ้าไม่ใช่ลาบุกับลูกน้องจะเป็นใครได้อีกผมว่านะมันต้องเป็นเจ้าสัวแน่ๆเจ้าสัวต้องปิดบังอะไรเราไว้ชัวร์ๆพวกลาบุแค่มาพักผ่อนฮิวใจกันเฉยๆซึ่งดีแล้วพวกคุณก็ควรทำผมก็ด้วยและเดิฟก็ควรทำยิ่งกว่าใครดังนั้นกด sub ให้ผมแล้วผมจะส่งพวกคุณไปฮิวใต้ท้องเรือจะว่าไปลาบุลงตู้ตอนไหนนะไอเคบุกเข้ามาตอนนี้เราต้องหนีก่อนจะกลายเป็นหนังสยองขวัญแต่ขอโทษครับคุณคันนะแต่หน้าอกหน้าใจของคุณมันบัง field of view ของผมไปหมดเจ้าจระเข้พ่นน้ำใส่สาวๆและมุ่งหน้าสู่บ่อเด็ก คันนะจึงรีบเข้าไปช่วยเด็กเพราะเด็กคืออนาคตของชาติยกเว้นแต่คุณเป็นเด็กแว้นลูกเทวดาตัวน้อยของพ่อแม่และสายตาของคันนะทำให้จระเข้ shutdown ตัวเอง โอกาสมาแล้วรบกวนเข้าไปหมาหมู่ใส่เจ้าตัวร้ายได้เพราะพวกเราเป็นฝั่งดีส่วนถ้าเป็นฝั่งร้ายเรียกพลังมิตรภาพเจ้าจระเข้ถูกปราบลงและเหล่าพลี่ๆจากกลก็ออกมาช่วยน้องๆสาวๆหล่อเท่จริงๆว่าแต่แล้วใครล่ะเป็นตัวการ อ้าวคุณจิฮิโร่ผมไม่รู้หรอกนะว่าทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่แต่ที่นี่สระว่ายน้ำมากับผมเราจะไปซื้อชุดว่ายน้ำกันตอนนี้เดี๋ยวนี้ณบัดนี้จิฮิโร่มากับอุทหะดูเหมือนว่าสองคนนี้จะมาเดทกันเอาล่ะทุกคนแยกย้ายใช่แล้วครับผมอยู่เรือนี้เรือนี้ใช้พลังงาน Dyson Sphere ดังนั้นไม่ต้องมีคนพายเจ้าจระเข้มันคือหุ่นยนต์จระเข้เพื่อสันทนาการทางน้ำแต่อุตหะดันเผลอใส่อัลกอริทึมรื้อถอนอาคารสักดาทุบตึกเข้าไปแล้วดันมีฟังก์ชันโจมตีมากมายที่จำเป็นต่อเนื้อเรื่องและสาเหตุที่ต้องมี ก็เพราะ มันเท่โอเคทุกคนแยกย้ายขอบคุณจิฮิโร่มากตอนนี้ก็ไปใส่ชุดว่ายน้ำได้แล้วได้โปรดและสาเหตุที่จระเข้หยุดชะงักไปตอนเห็นหน้าคันนะก็เพราะมันเห็นคันนะเป็นผู้ล่าที่เหนือกว่าหรือก็คือคันนะเป็น Apex Predator ที่จะช่วยผมจาก Sexual Predator คันนะรับทราบรู้เรื่องยิ่งตอกย้ำว่าหน้าเธอดุจนแม้แต่สัตว์ร้ายยังกลัวแต่เจ้าหนูที่คันนะช่วยไว้ก็ออกมาขอบคุณคันนะและคันนะก็ยิ้มให้ และด้วยความที่ผมเป็นครูที่ดีผมต้องแอบเก็บภาพโมเมนต์ต่างๆของนักเรียนเอาไว้ ทุกอย่างจบลงโคโนกะเป็นหวัดแต่ก็เห็นว่าตอนกลับมาจากสวนน้ำคันนะยิ้มแย้มเลยเอาบัตรกำนัลสวนน้ำมาเป็นรางวัลให้คุณพลีแต่ทุกคนเอียนแล้วไม่รับขอบคุณ ช้าก่อนเรายังมีเรื่องที่ไม่รู้อีกทำไมจระเข้ถึงหลุดมาได้และทำไมลาบูถึงอยู่ที่นี่และทำไมโคโนกะถึงเป็นหวัดย้อนกลับไปที่มิเลเนียมอากาศที่ร้อนระอุร้อนแบบนี้พวกคุณก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำได้แล้วชุดว่ายน้ำนะมันจำเป็นตอนในเรื่องนะพวกเธอต้องทำหุ่นยนต์จัดดอกไม้และทำไมมันถึงเป็นจระเข้ได้แล้วชมรมวิจัยทางทะเลก็มาขอให้ทำหุ่นยนต์สันทนาการทางน้ำและทำไมมันถึงกลายเป็นจระเข้ผมไม่เข้าใจพวกเธออัจฉริยะเกินไปหรือผมเองที่บกพร่องทางการเรียนรู้แต่แล้วจระเข้ก็หลุดออกไปได้และออกไปอาละวาดจิโร่เข้ามาดูเหตุการณ์ก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยเกิดเหตุคนรักทะเลาะกันแหละป้าทุกคนแยกย้ายเหตุเกิดเพราะพวกเธอลงโปรแกรมน่าสงสัยที่โหลดมาจากเน็ตดังนั้นใช้โปรแกรมแท้กันเถอะครับ ส่วนลาบุเธอได้ทำธุรกิจงัดเหรียญตู้กดน้ำจนได้เงินมา และมีการจัดปาร์ตี้แก๊งหมวกกันน็อกเลยพาเหล่าน้องๆไปช้อปปิ้งเพื่อไปเที่ยว และซื้อชุดว่ายน้ำที่มีชุดเดียว แต่ไม่เป็นไรแบ่งกันใส่ ว้าว ผมบอกแล้วครับว่ามันจำเป็นต่อเนื้อเรื่อง แต่แล้วในรายชื่อดันไม่มีน้องๆ ลาบูจะไม่ทนไม่ไปแล้วปาร์ตี้พาน้องๆไปเที่ยวสระว่ายน้ำน่ารักมาก ส่วนโคโนกะแค่ขี้เกียจทำงานเลยหาเรื่องพาลูกน้องไปฝึกว่ายน้ำแต่ดันเล่นสายมูเยอะไปลูกน้องรำคาญโยนลงสระก็ประมาณนี้ ไหนเรามาดูผลประกอบการดีกว่า แย่จัง ถึงแม้ว่าตอนนี้อากาศจะเย็นพอตัวจนหลายส่วนของร่างกายแข็ง แต่ก็อย่าลืมออกกำลังกายดูแลตัวเองให้หุ่นดีแบบเรานักเรียนและผมเคารพกฎหมายที่เจ้าโบของเรารัก ส่วนถ้าพวกคุณรักผมและเดิฟที่ตอนนี้น่าจะกำลังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ก็สามารถกดติดตามและมาร่วมเดินทางไปกับพวกเรา จากการเป็นแรงงานแมวน้ำใต้เรือที่จะเดินทางไปทำงานอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ